ไปลกมันไปลกมันอยู่ผู้แดงของผู้ใด้มันผู้ใด้พืชได้โอ้ของเพื่องวันท้าได้ฝนหายช่้ชี้วะเบิ้ดมือวะเปิดเปิดสีมะหาป้าบ่นี่ยค่าเสียมะหาป้าบ่นี่ยเออรถใหญ่มะหา เดูแฉเนี่ยจู่เลยว่ไม่เท้าก็ไปวะใช่เฮ็ดได้บ่มีมีมีแห้งอันนั้นบ่มีแห้งลอกบ่ลกบระไดกะเก็บสวยขาเอาบ่ฮะบมแล้วอันเก็บสวยเขาเอาบ่ท่านว่าลกบ่ได้เก็ลกก็ได้บ่ โอ้แข้งแห้งดิฉันเนาะคนเทาคนเทาบ้านเจ้าบบคือคนเทาบ้านคอยได้เนาะคนเทาบานคอยพระท่านเทาำไมีไงดอกยางเอาตัวเองยังสิบมลละแม่นวะอายุเท่าไรล่ะปีนี้โอ้ เรี่ไม,มไปทำงาน,ปสสนปเาประจำงานเกี่ยมกบบงานอับจางลกมันตนวันหนึ่งสี่สิบพันเก็กหน่อยก็มีผู้เท้าก็มี ก้ากจยียังกินจีมังเงี่ยวมั้ยฮะโอ้จีมังเงีย่ยวแสบบอ <c oughs> ขอถ่ายหูบจระเข้น้าบะหอนวะน้าบะหอนน้าได้หน่อยจังทิ้งไฟหน่อฮะไหนนะ โอ้ขึ้นแต่อาบหนามติน้นี่ปลาตัวพิงไฟวางเหยียบไฟเไรื่อยๆ <c oughs> มาได้เฮี้ยมนมั่งผักบ่เป็นยังคือผักนะกู้ผู้พระท่านมาสอนบ่ การลินกีลาของเล็กหน่อยเขียดสุนรทรบเนาะแต่จะแตกต่างจากเล็กหน่อยเขียนในเมืองนหน่อยเขีในเมืองดินต่เกมเิเเตเโทรศัพท์เเาเเรเเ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  nằm lấy xe dân thật thế đấy này nè này cả tim ngàn nó Hãy ngàn các kênh และแก้มเซียนซื้อจากตลาดมาปลีงก,กินนังซมเบี้ยวเย็ยนๆอยู่ข้างตาดนี่เนาะบรรยากาศดีไรบรรยากาศคลักร้ายเนาะจิมงานเอาสารมะปูนังอ๋อได้เรื่องได้เรื่องด้ยมาแต่หลยพี่กรผลผลได้มากด้ว ศาสตรล้วนรวนน่นบ่มีห่านบ่มีโฮง ทีมงานร่างนั่งถาปิ่งซุกอยากไปนัเด้ออันนี้ทีมงานพอขั้วไม่แต่ไม่แต่ซีมือกตะรับเซฟกระทะ <laughs> เซฟกระทะเล็กทั้งนั้นนะป, <laughs> ปิ่งเซียนปิ่งเซียนกินเขาง,ง่ายโดขเขาเตียงบพราะท่านกินเนาะนี่ ที่การซอยของผลสองซอยใส่เคียงจำเจ้าเหรอข้าวปากมันจังสิแซ่บมันบอกอข้าวปากจ้างก็บม่แซ่บโอนมาแล้วทางนั้นมาแล้วเอาเบี้ยมาแล้วไปเรือกระดาษโอ้ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่องเออดิจิตอลใช่ปุ๊บได้ อ้าฟองแผลได้ไงเออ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 แต่แล้วทำนี่แล้วอมอ่าหอมคอมันเวลามันจอดเนี่ทั้งข้ากับสเดินทางลุกไปลุมกัย่างใกลเนี่เอาก็ทาปิ้งซุกแวหน่อยกับเสด้สินขาฉันเมื่อกี้มากสุก่ก็ควรจะกินทำนี่แล้วากินข้าวปลา โอ้เป็นตะนากินขนาดเว้ยไหเนาะเรียงลงยเงมีอันนี้เนาะมีเพียมเนาะถ้าพ่อให้เพียม่บ่อ่อ่มีแต่เสียดเนาะอ้อจุดได้ว่าเนี่ยจวดได้สั่งจะกอจะ้งเอาพี่เป็นพี่วันหนาววันนี่สั่งเฮ็ดด้ย thế lượng mẹ vào vào đây vào đây chào ừ. nhìn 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 để เดินทางตัออ้งแเดินไปดมวิวชมธรรมชาติที่มแบกกลา